อ๋อป้าอยู่จนเขาทุบบ้านเสร็จอ่ะ โอ้ยเขาเดินเดียวฉับเดียวฉับรู้เยอะรู้มาก คนก็เยอะคนก็ไปดูบางคนก็ไปดูบางคนก็อุ้ย
เป็นอะไรที่เครียดมาก เพราะว่ากว่าที่เราจะย้ายเนี่ย เราต้องทนฟังเสียงรถไถ รถเจาะบ้านหลังแล้วหลังเล่า รื้อหลังคาลงหลังแล้วหลังเล่า แต่เราต้องทนอยู่ให้ได้ หลังแล้วหลังเล่าที่รื้อเป็นบ้านไม้โบราณที่เราเคยไปคุกคีต่อเอาเสาเข็มมาเจาะมาอะไรน้ำพุ่ง เราก็ได้แต่เดินดู ถามว่าเจ็บปวดใจไหมเจ็บปวดใจมาก
โหรู้สึกตอนนั้น คุณไม่ได้ไปไม่รู้เลยรู้สึกเศร้าจริงๆเลย ลำบากจริงๆ โอ้บีบคั้นเราทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวคนนี้ก็ไปคุยแล้วเปลี่ยนคนนี้คุยคนนี้คุยอีกอย่างทั้งคุยทั้งข่มทั้งขู่อะไร คุยแต่ท่าเดียวจะให้ไปอ่ะ แล้วจะไปได้ยังไงบอกว่าไม่มีที่จะอยู่ ถ้าไปก็หาที่อยู่ให้เรา แล้วเขาก็แบบว่าเนี่ยหาที่อยู่ให้เราไงเราต้องมาเช่าเขาไง <laughs> บอกได้มาลำบากลำบากทุกสิ่งทุกอย่างบอกเขาบอกว่าถ้าย้ายไปลำบากเราตั้งต้องชีวิตเพราะว่าเรามันแก่แล้ว อีแต่ต้องปรับปรุงบอกโอ้แก่ป่านนี้ไปปรับปรุงยังไง มันก็ทำจนได้ล่ะ
ที่จริงแล้ว เราโดนปัญหาคือเวนคืนเรื่องของที่ดินรัฐ คือที่ดินเขาอยากจะเวนคืนเพื่อที่จะ ไปทำสวนสาธารณะแต่เขาไม่จะเข้าใจบริบทชุมชนป้อมมหากาฬว่า มันอยู่มาตั้งแต่สมัยไหน แต่ถามว่าเอาแล้วทำไมตอนนี้มันถึงต้องรื้อย้ายเพราะจริงๆแล้วมันอยู่ในยุคที่ จะบอกว่ายุคอะไรของเมืองไม่รู้แต่ ปัญหาของชุมชนป้อมมันไม่ได้ยืดเยื้อที่แบบ สู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรมาแทรกแซงเยอะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ชุมชนป้อมตอนนั้นเวลานี้ ได้แตกสลายแต่การแตกสลายของพี่น้องชุมชนป้อมเนี่ย ถึงชุมชนสลายแต่ หัวใจของคนป้อมก็ยังอยู่ มันเหมือนครอบครัวใหญ่อะ มันมีทั้งวัฒนธรรมมีการ วัฒนธรรมมีอาชีพมีความเป็นอยู่ร่วมกัน
งานพ่อปู่ป้อมเราก็แต่งชุดไทยๆมาตีกลองยาวกองยาว พี่ก็ฝึกเด็กๆรำโอ้มีความสุขมากมันเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราเลยแหละ
เสียใจไปไม่ทันแต่ไปสนุกเลย ที่เราแบบที่นี่นะกับข้าวเราก็ไม่คุ้นเคยกิน ทุกอย่างเราไม่คุ้นเคยอ่ะ รสชาติมันเปลี่ยนไปคนละรสชาติยังไงเราเคยกินที่นู่นเรา แล้วที่นู่นเราซื้ออะไรก็สะดวก มาที่นี่โอ้โหเราไม่สะดวกเลย เดี๋ยวมาที่นี่ลูกก็ต้องไปสะเช้าก็ไม่เคยสะดวกต้องเช้าเช้าก็ไปซื้อมา จะทำกินยาอะไร ไม่สะดวกอะอยู่ที่นี่จริงๆ แล้วยิ่งป้าเดินไม่ได้ยิ่งไม่สะดวกเลย แต่อยู่ที่นู่นนะเราดีนะเรามีเพื่อนบ้านน่ะ เราบ้านเราอยู่อย่างนี้เราคนจะไปตลาดก็เดินผ่านบ้านป้าไงเราจะฝากใครซื้ออะไรซื้ออะไรก็ได้
แต่ที่นี่แบบว่าไม่ได้คุยไม่ได้อะไร
คุยแต่ยังว่ามันไม่ใช่เราคบกันมาตั้งแต่ ไอ้ตรงนั้นมันคบกันตั้งแต่เกิดมาเขาเกิดมาก็เห็นป้าป้าก็เห็นเขาก็เกิดมา แต่พี่ป้าน้าอาเขาก็รู้จักกับป้ามันก็เหมือนกับลูกกับหลานอย่างเงี้ย ใช้ไปเขาผ่านมาอ้าว แต่เฮงจะซื้ออะไรไหมอ้าวเราอยากซื้ออะไรเราก็ฝากเข้าไปเรียกเขาฝากซื้อนี่ฝากซื้อนู่นมา แล้วมันก็สะดวกกับเราอะ ตรงนี้จะไปใช้ใครเราก็เกรงใจ <laughs> พูดจริงๆเราต้องเกรงใจเขา
ด้วย ความเป็นอยู่ของคนที่นี่กับของเรา เราไม่โทษเขานะเพราะความเป็นอยู่ของเขาเป็นแบบนี้ แต่เราโทษที่ตัวเราเราทน เราไม่สามารถจะอยู่กับความเป็นอยู่แบบนี้ได้ ไม่มีต้นไม้ที่ป้อมมีต้นไม้ร่มเย็น วันวันหนึ่งถ้าพี่ไม่มีเงิน ไม่มีข้าวเปล่าก็เดินไปขอบ้านเจขอกับข้าวหน่อย ก็ทำได้แต่ที่นี่ไม่ได้ ไม่สังเกตว่าบ้านพี่ปิดหมด เพราะไม่อยากมีปัญหาแล้วไม่อยากสุงสิงกับใคร บางทีเด็กหูวัยรุ่น ถ้าเป็นที่ป้อมเรายังดุว่าได้ลูกเบาๆนะลูกนะอย่าเสียงดังเนาะป้าดาวไม่สบายอะไรเงี้ยแต่วันที่เราทำไม่ได้
เรามาที่นี่ไม่มีใครรู้จักเรา แล้วเราก็ไม่รู้จักเขา เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่คำว่าเพื่อนบ้าน แต่ถ้าผมอยู่ที่ป้อม นึกออกไหม คืออย่างถ้าเขากินข้าวกันนี่ผมขึ้นไปผมคดจานนั่งกินข้าวเขาได้เลยนะ นึกถึงทุนของปฏิสัมพันธ์ เราไม่มีตรงนั้น อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองเนี่ย เราออกมาจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นป่าของเมือง แล้วน้องลองดูที่ไหนมีต้นไม้สักต้น คือมันเหมือน ไม่ได้อยู่ในเมือง ที่นี่ไม่มี มีแต่เสียงรถไฟกับเสียงรถ และสิ่งสำคัญก็คือว่า เราอยู่โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ เฮ้ยกูไม่ใช่บุคคลทุกคนภาพนะเว้ย นึกออกไหม คือคนมันเอ็กซ์ไซส์มาเกือบครึ่งชีวิตอะ
คุณตกลงกับเราไว้ยังไง คุณเป็นหน่วยงานที่ไม่รักษาคำพูดเลย
ชีวิตมันเฉาอะ แม่งเหี่ยวอะ นึกออกป่ะ คือไม่ได้ใช้เวลาให้มันหมดไปวันๆนะ แต่ต้องบอกว่ารอให้เวลามันหมดไปวันๆเพราะเวลาที่เข้ามาสู่ชีวิตเรามันไม่ได้ถูกใช้ ก็ได้แต่นั่งรอ เช้าตื่น กิน วันๆก็หมกอยู่ในห้องเนี่ยนี่คือพื้นที่ใช้สอย ถามว่า จะให้ไปไหนอะ ไปหาใครอะ หมกตัวอย่างเงี้ยอย่างที่บอกกับน้องอะ คือจะปีครึ่งแล้วหมกอย่างนี้เลยนะ ถ้าเปรียบเสมือนสายน้ำมันก็เน่าไปแล้วล่ะ ป่านนี้ยุงไรก็มาวางไข่ทำรังกันหมดแล้ว คือมันเป็นชีวิตที่แบบ มันไม่สามารถเลือกได้ แต่สิ่งหนึ่งจะให้เห็นที่แท้จริงเลยก็คือว่า โดยระบบ คำถามเราคือเฮ้ยเรามีชีวิตแบบเนี้ยที่ได้นั่งแลกเปลี่ยนกับน้องเนี่ย โดยการกระทำจากหน่วยงานรัฐถูกต้องไหม ถูกต้องไหม แต่ถามว่าหลังจากนี้เนี่ย การดูแลเป็นยังไง
แต่บอกว่าให้เขาหาที่อยู่นะนี่เขาก็บอกว่าเขาหาที่อยู่ให้เราแล้ว เขาบอกทุกนี้ทหารก็บอกเขาต้องหาที่อยู่ให้อยู่อย่างนั้นอย่างงู้นแล้วก็ทิ้งเราลอยคมอย่างเงี้ย
ไม่มีอาชีพ ค่าใช้จ่ายเพิ่มเป็นเท่าตัวหรือมากกว่าเท่าตัว 2-3 เท่าตัว
เวลามาเวลา1 ปีกับ6 เดือนเนี่ยตกงานนะ แต่อยู่ชุมชนป้อมมันยังมีเรื่องอื่นไงเรื่องอาชีพขายของได้ถ้าเกิดเราจัดตลาดนัดคนมาเดินชุมชนก็จะมีหัตถกรรมของชุมชน อาชีพเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่ขายของในชุมชนได้แต่มาที่นี่เราหมดเลยนะเช่นเจ๊เฮง เมื่อก่อนขายของชำ มาอยู่นี่จะไปขายอะไรเขาปีแค่ของอยู่แล้ว
ขายมา40 ปีแล้วอ่ะ แล้วอยู่ๆเราก็ กลายเป็นไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรอะไรเลย
ก็เนี่ยอยู่ในบ้านปิดประตูเลย
<laughs> เออเคยกลับไปที่ป้อม
ไม่เคยแต่นั่งรถเราจะไป หาหมอบางนั่งรถบางครั้งก็ผ่านบางครั้งก็ไม่ผ่าน บางครั้งก็ผ่านหน้าป้อมบางครั้งก็ไปอ้อมภูเขาทองไง บาง ผ่านก็เสียใจอ่ะ เขาปิดไว้เฉยๆไว้ อะไรก็ไม่รู้ทำหญ้าทำอะไรก็ไม่รู้
ตั้งแต่พี่ออกมาปีครึ่ง สวนแม่งยังไม่เสร็จมั่งทำไม่ได้เรื่องอ่ะ บอกตรงๆในความคิดของพี่คือสวนคุณไม่ได้เรื่องอ่ะ แล้วไม่มีคนใช้กลางวันโคตรร้อนเลยไม่มีต้นไม้ กลางคืนโคตรมืดเลยไม่มีไฟ เคยไปสำรวจแล้ว เคยแอบไปดู ถามว่าอยากกลับไปไหม ความมาจิตใจนะ มันมีต้นไม้อยู่ต้นอยู่ข้างบ้านพี่มันก็ยังตั้งตระหง่านอยู่เล่นต้น เขาเรียกว่าต้นตีนเป็ด มันมีความทรงจำที่บ้านพี่อยู่ตรงนั้น มันบางทีมันก็ทำให้เราไม่อยากไปไง นี่เนี่ยนี่คือปัญหาของกรุงเทพมหานครหาของ ที่ว่าการเวนคืนแล้วมันทำให้เรา ที่จริงแล้วพี่อยากบอกว่า รัฐจะเวนคืนอะไรต้องคุยแล้วจะย้ายคนในถิ่นฐานนั้นน่ะ ต้องคุ้มกับเขาหน่อยให้เขาไปอยู่แล้วมันต้องรับภาระ อย่างพี่เนี่ยไปอยู่ออกมาปีกว่ารับภาระมาก มากจนแบบ ไม่อยากจะอยู่อ่ะ เพราะหนึ่งอย่างเงี้ยมีหมาสองตัว ครอบครัวแตกสลายด้วยถ้าเกิดพูดถึงตัวพี่นะ พี่มีครอบครัวมาก่อนมีแฟนอะไรเงี้ยย้ายมาปุ๊บครอบครัวแยกย้าย ไม่สามารถจะอยู่กับเราได้ หมาสองตัว ที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือภาระหรือเปล่า เขาจะไปอยู่ที่ไหนมันก็ลำบากใช่ไหม อันนี้คือภาระถ้าเกิดไปอยู่ที่ป้อมหาการปล่อย เพราะถิ่นฐานเดิมมันก็จะวิ่งเล่นมันจะดูแค่อาหารกันกินมีคนดูแลแต่มันอยู่นี่ต้องขังเขาด้วย แต่เขาจะออกไปขี้ก็ต้องพาเขาเดิน นี่คือภาระเย็นๆกลับมาแล้วนี่คือถามว่าภาระไหมคือความรักหมาไม่ใช่ภาระแต่วิถีชีวิตมันจะเปลี่ยนไป อย่างพี่ถ้าเกิดถามว่าไม่อยู่ก็ได้นะ ตัดสินใจให้กูไม่เอาแล้วทุกอย่างในชีวิตหมาปล่อยมันไม่ได้อะไรกับเราฝากมันทิ้งเป็นหมาจรจัด ไปบวชถึงไปทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจสังคมไม่ต้องอะไรไปอยู่ป่า มันก็ทำได้แต่คนที่มากับเราเนี่ย ที่บอกให้ไปไหนไปด้วยกันเนี่ยอย่างประธานพี่กบคุณดาวเจ๊เฮง อะไรพวกเนี้ย มันทำให้เราต้องไปกับเขา แล้วต้องพาเขาไปถึงฝั่ง คือมีที่อยู่อาศัยอย่างถาวรแต่ตอนนี้ณเวลานั้น ที่เลือกจะอยู่ที่นั่น เลือกที่จะต่อสู้เรื่องนั้นเลือกที่จะทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราอยู่เพื่ออะไร คุณค่าของชุมชนคุณค่าของประวัติศาสตร์พิพิธภัณฑ์เดินได้พิพิธภัณฑ์มีชีวิตเลือกมาทั้งชีวิตแล้ว ทุกคนจะถามว่าคนที่ป้อมเนี่ยที่มาที่หลังแปดหลังสุดท้ายเนี่ย เป็นคนที่เลือกแล้วหมดแล้วที่มาอยู่ที่นี่ ไม่งั้นออกไม่ออกแปดหลังสุดท้ายหรอก
พวกนี้มันไม่เคยมีพวกนี้อยู่ในหัวใจมันหรอก ก็บอกแล้วผมอยู่มา20กว่าปีทำงานอะไรพวกนี้ผมเห็นเลยพวกนี้ไม่เคยสนใจคือถ้าคิดมุมว่าให้ชุมชนอยู่มันก็จะเกิดปัญหายังไงก็เหมือนกับชุมชนทั่วไปอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าปล่อยให้เนี่ย ผมมั่นใจนะถ้าไม่มีภาคอื่นเข้าไปดูนะปล่อยชุมชนอยู่กันเองอยู่ไม่ได้ เพราะว่าอะไร วิถีชีวิตคนที่นั่นเนี่ย วันที่เข้าไปทำเนี่ย นะ มันก็คือคนธรรมดานั่งคุยกันไม่มีงานไม่มีการทำไม่ทำงาน ก็ คนที่อยู่ที่นั่นนะส่วนหนึ่งนะถ้าเป็นเด็กก็ไปเรียนหนังสือ คนที่โตหน่อยถ้าเรียนหน่อยก็จะไปทำงานร้านห้างร้านบริษัทแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะนั่งเฉยๆ เพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์วินบ้างทำนู่นทำนี่บ้างซึ่งมันไม่ใช่เลย นะไม่ใช่ไม่สื่อวิถีชีวิตชุมชน มันเป็น ชุมชนบ้านนอกได้แต่ว่ามันอยู่ในเมืองไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีวิถีชีวิตที่มันควรจะ รักษาเอาไว้อะ อย่างเรื่องวิถีชีวิตผมบอกเลยวันแรกที่มีการเวนคืนปี35เนี่ย สภาพมันไม่ได้เป็นแบบนี้สภาพเข้าไปนี่คือ สลัมตรงกลางมีสนามมวย นะก็สลัมตรงก่อนมีตลาดพระตรงข้างป้อมเละเทะไปหมดเลย เข้าไปนี่คือเข้าไปอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกสลัมโลกแบบน่ากลัวมากยาเสพติดเต็มไปหมด มันเพิ่งจะมาดีตอนที่ว่ามีอาจารย์จากสถาบันนู้นสถาบันนี้เข้ามาบอกให้คุณทำอย่างนี้ที่ทำก็มีการแนะนำก็เลยมีการจัดระเบียบขึ้นมาทีหลัง แล้วเวลาที่เขาสู้บอกเนี่ยชุมชนสามารถที่พัฒนาปรับปรุงตัวจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่จริงๆนั่นคือนักวิชาการมาสอนแต่ช่วงแรกไม่ใช่แบบนี้เลยคนละทรง
แต่มันดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นตามที่นักวิชาการไปบอก
อืม
ว่าให้ทำ
ก็ดีขึ้นแล้วมันมีปัญหาอะไรเหรออะไรเงี้ย <laughs> ไม่คืออย่างนี้ประเด็นก็คือว่าเราต้องเข้าใจว่า ทุกชุมชนทุกพื้นที่เนี่ยถ้ามันไม่มีวิกฤตเนี่ย มันก็จะเป็นธรรมชาติใช่ไหมฮะซึ่งอาจจะมีทั้ง ความไม่เข้มแข็ง แล้วก็อะไรอิเล็กเคขะ แต่เมื่อพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยเขาประสบวิกฤตเนี่ยตัวชี้วัดสำคัญที่จะดูตรงนี้ก็คือว่าเมื่อเขาเจอวิกฤตแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะรวมตัวและปรับตัวเอง ให้ดีขึ้นได้หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดได้เนี่ยคุณจะไปซีเรียสอะไรใช่ป่ะ
คุณหวังแค่ได้อยู่ แค่นั้นเองนั่นคือครั้งแรกแล้วต่อมาที่คุณพยายามจะยอมว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าคนไปสอนคุณให้ทำแต่จิตวิญญาณคุณไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะคนบอกให้คุณทำคุณยอมทำน่ะมันไม่ได้เกิดจากความคิดของคุณถ้าเป็นความคิดของชุมชนเองโอเคเนี่ยผมว่าเขายังมีน้ำหนักในการที่เราจะฟังแต่เนี่ยคือการที่มีคนไปบอกว่าคุณต้องทำอย่างนี้เป็นการเสี่ยมสอนจิตวิญญาณเขาไม่มีเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อ
ก็อันนี้มันเป็นทัศนะแบบข้าราชการซึ่งผมบอกว่าไม่รู้ว่าผลิตคนแบบนี้มาได้ยังไงก็คือว่า เขามีความคิดที่ค่อนข้างจะ โบราณมากในทางวิชาการแล้วก็เชยมากแล้วก็มองชุมชนเป็นยูนิตที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวสมมติอยู่ที่ป้อมมหากาฬเนี่ยก็คงจะไม่เดินออกจากป้อมเลยมั้งแล้วก็ผลิตลูกผลิตหลานอะไรกันอยู่ในนั้นมันจะมีที่ไหนชุมชนแบบนั้นใช่ไหม มันก็ต้องไปติดต่อกับคนอื่นแต่งงานย้ายถิ่นฐานมีคนใหม่เข้ามาแต่หัวใจสำคัญก็คือว่าคนที่ย้ายเข้ามากับคนที่อยู่เดิมเนี่ยเขามีจิตสำนึกที่รู้สึกว่าเป็นคนในพื้นที่นั้นไหมและต้องการจะรักษาหรือทำให้ชุมชนนี้ดีขึ้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตัวจิตสำนึกตรงนี้ต่างหากที่เป็นตัวชี้วัด ใช่ไหมฮะว่าชุมชนเนี่ยมันจะเข้มแข็งหรือเปล่า ต่อให้เราเป็นลูกหลานของคนในพื้นที่เดิม200ปีแต่สมมุติว่าลูกหลานเขาเนี่ยไม่รักในชุมชนนั้นน่ะ แล้วอย่างนี้จะควรจะเรียกเขาว่าเป็นคนในชุมชนไหมในเมื่อสมมุติว่าเขาอาจจะมีบรรพบุรุษ200ปีเป็นอยู่นี่มาตลอดแต่เขาเนี่ย สมมติลูกหลานคนนั้นเนี่ยออกมาแล้วก็ไม่เคยอยู่ที่นี่ไปซื้อคอนโดอยู่ข้างนอก ใช้ชีวิตข้างนอกตลอด ไม่รู้ปีปีหนึ่งได้เดินเข้าชุมชนป้อมมหากาฬหรือเปล่าแต่เขาเป็นคนที่มีกรรมสิทธิ์ที่ดินใช่ไหมฮะ แล้วเงื่อนไขตรงนี้เราจะนับคนนั้นเนี่ยเป็นคนในชุมชนหรือเปล่าทั้งที่จิตสำนึกเขาไม่มีเลยเขามีแค่กรรมสิทธิ์ที่ดินอย่างเดียว
ถามว่าเลือกได้ที่จริงไม่อยากเลือกออกมาข้างนอกแต่อยากจะอยู่ที่นั่นอยากปืนผืนแผ่นดินสุดท้ายที่จะตายที่นั่น แต่ชีวิตมันก็ต้อง อนาคต เพราะเราไม่ได้ตายเร็ว ใช่ไหม ที่จริงตายได้ที่นั่นมันก็โอเคไงมันก็จบชีวิตไปตรงนั้นเลย แล้วต่อไปลูกหลานจะทำอะไรก็ไม่รู้ไง แต่มันไม่ใช่นะตอนนั้นณเวลานั้น แต่ถามว่าเลือกเราเลือกแล้ว เลือกมาทั้งชีวิต ไม่งั้น20 ปีก่อนที่จะสู้พี่ซื้อที่ดินที่อื่นแล้วถูกกว่านี้
ชาวบ้านอย่างเรามีแค่สองมือสองเท้า แต่เรามีหัวใจ เราเอาเดิมพันด้วยชีวิตของเรา พี่น้องป้อมส่วนที่เหลือไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเปลี่ยนสถานที่ แต่เลือดเนื้อเชื้อไขและจิตวิญญาณเราก็คือคนป้อม
ถึงจะไม่มีผืนแผ่นดินแล้วในคำว่าชุมชนป้อมมหากาฬ แต่ด้วยหัวใจความเป็นคนป้อม ชั่วโมงนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายหรือทำลายหัวใจของคนป้อมได้
อย่างเมื่อก่อนมีความหวังนะ แต่เราก็ได้รู้ว่าไปสอนคนอื่นได้ว่าให้คุณจะสู้กับหน่วยงานรัฐจะสู้วิธีไหน นี่คือประสบการณ์ของพี่ที่ว่า สู้แล้วมันเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดจะลงไปสอนพี่น้องที่โดนไล่รื้อแบบนี้อีก มันก็คุ้มอ่ะ มันก็คุ้มกับการที่เรามีประสบการณ์ต้องไปสอนเขาว่าต้องป้องกันยังไง เพราะจริงๆแล้วหน่วยงานรัฐหรืออะไรเนี่ยจะไล่ชาวบ้านเนี่ยหรือจะเวนคืนไม่ว่ารถไฟกรมโยธา มันมีวิธีการของมันเยอะ
พวกเราทุกคนนะต้องมองพวกหน่วยราชการต่างๆเป็นยาม มองกทมเป็นยามในการดูแลพื้นที่สาธารณะกทมจะคิดทำโครงการใดๆเนี่ย คุณจะต้องเข้าไปตรวจสอบซักถามให้เข้ามาเผยรายละเอียด คุณต้องคิดเสมอว่าเนี่ยมันเหมือนหมู่บ้านนะคุณคงไม่ให้ยามปรับปรุง สระว่ายน้ำในหมู่บ้านฟิตเนสในหมู่บ้านแบบอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็บอกเฮ้ยเราจะยามเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเราจะถมสระว่ายน้ำออกไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเกิดเป็น เราอยู่ในหมู่บ้านเราก็ต้องรู้สึกว่ามันหน้าที่คุณหรือเปล่าเนี่ยใช่ป่ะ
ป้าพูดไปนะมันก็ไม่ดีแบบว่า เราจะเข้มแข็งยังไงเราจะรวมกันต่อสู้ยังไงนะก็สู้เขาไม่ได้หรอก พูดจริงๆขนาดป้านี่สู้กันจน หัวชนฝา มันยังไม่ได้เลยยังไงก็แพ้เขาพูดจริงๆ